แม่มดบาบาลัส ยายของซาตานโกเน่ได้เดินทางมาจากดาวโกสพร้อมกับหุ่นยนต์โอเนสคิง เพื่อมากำจัดยอดมนุษย์จัมโบ้เอกับยอดมนุษย์จัมโบ้นาย แม่มดบาบาลัส ได้วางแผนกำจัดยอดมนุษย์จัมโบ้เอ โดยให้โอเนส ตีสนิทกับคาซึยะ แต่ทว่า หุ่นยนต์โอเนสกลับถูกยอดมนุษย์จัมโบ้เอฆ่าตายไปเสียแล้ว
เจ้าจัมโบ้เอบาบารัสคนนี้ล่ะที่จะแก้แค้นให้เจ้าโอเนสคิงจำเอาไว้
เป็นไง นั่งจักรยานพวกโกสแล้วรู้สึกไงบ้างอะ
รู้สึกดีฮะบอกไม่ถูกเลย เยี่ยมไปเลย
ฉันจะให้จักรยานที่เจ้าโอเนสเสกขึ้นมาได้ยังไงกันจักรยานเอ๋ย จงกลับมา จักรยานจงกลับมาซะดีๆ
ฮะเอ๊ะ
คาซึยะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยเท ช่วยผมด้วย
คาซึยะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
คาซึยะใจเย็นไว้ คาซึยะ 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 คาซึยะ
นั่นสิเธอเธอดูนั่นดิอะไรอ่ะทำไมขี่จักรยานบนท้องฟ้าล่ะอยู่บนนั้นน่ะ
คาซึยะ
ดูสิดูสิ
วันนี้เสนอตอนเข็มต้องคำสาปการโต้กลับของบาบาลัส
คาซึยะอยู่บนท้องฟ้าเหรอ
ใช่ค่ะนาโอกิติดต่อบอกมาเมื่อกี้นะคะ
เป็นฝีมือของพวกกอสอย่างนั้นเหรอฮะ
อาจจะใช่ค่ะ
คาซึยะ
คาซึยะ อยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย
เออ ถูกพวกกอสจับตัวไปแล้วครับ
อืม อาจใช่ก็ได้
แล้วพวกกอสเนี่ย มันคิดจะทำอะไรอีกแล้วครับหัวหน้าครับ
คาซึยะ คาซึยะ คาซึยะ
แผนการครั้งนี้ จะใช้เด็กเป็นเครื่องมือ
แล้วคุณยายบาบาลัสรอบคอบเป็นเยี่ยมเลยขอรับเพอหลานจ๋อชมเชยครับ
ยุบปากเดี๋ยวนี้เจ้าทำตามที่ข้าสั่งก็พอแล้วเข้าใจไหมล่ะฮะ
ว้าย
ทั้งที่ผมก็อยู่ด้วย เพราะผมแท้ๆเลย
รับสายสิ
ค่ะ สวัสดีค่ะร้านแพทค่ะฮะคาซึยะ
อะไรนะ คาซึยะ
พี่นาโอกิ
ตอนนี้อยู่ไหนอะ
ผมอยู่ในป่าละม้อวานอนครับ รีบมาช่วยด้วยอ่ะ
รู้ละพี่จะรีบไป
ทำไมต้องให้เด็กหนุ่มคนนี้มาด้วยล่ะยาย
เจ้าจงดูนี่ ฉันสงสัยนาฬิกาของมัน บางทีมันอาจจะกำความลับของจัมโบ้เอและจัมโบ้นายเอาไว้ก็เป็นได้
ตรงนั้นไง
ท่าทางไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
ทำไม
มันรู้สึกแปลกๆนะอาจเป็นแผนมันก็ได้อะ
ไม่ติดกับง่ายๆหรอกนะ ถึงต้องตาย ก็ต้องช่วยคาซึยะออกมาให้ได้เลยพี่จะช่วยให้ได้
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ย ขับรถภาษาอะไรกันนะ รถเสียหรือไง รีบๆไปซิ เฮ้ย รถเป็นอะไรไป โอ้ย รถเป็นอะไรไปอ่ะ รถเป็นอะไรไปอ่ะ
สงสัย
รถเสียไง
สงสัยเสียพี่ไปไม่ได้แล้ว
ไอ้มาหัวเราะฮ่าๆอยู่ได้ผมรีบอยู่ด้วยนะ
ตลกว่ะ รีบอ่ะพี่เขาพูดว่าช้าๆได้พระเล่มงามนะพี่นะ
โอ้ยมาหัวเราะอยู่ได้ท่อ
อะไรกันเหรอ
เอ้ย หยิบหยิบกุญแจเลื่อนมาสิ
เสียงดังด้วย
โอ้ยปลั๊กก็หายแย่จริงๆเลย รีบเอากุญแจเลื่อนมาเร็ว
นี่ไง
เร็วสิ ฮะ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 เออ
อ๋อ
อะ
คุณไม่
คุณมี คุณมี
นี่
คุณไม่
คุณพี่ไม่เป็นไรนะ
คุณอี
ต้องช่วยเองได้
ฮะ
ตอนนี้ต้องช่วยนาโอกิแล้วไปเร็ว
ค่ะ
ครับ
คาซึยะ คาซึยะ เออฮะ
นี่ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
ตอนนี้ผมไม่ว่างเลย ถ่ายเองแล้วกัน
ก็ฉันถ่ายตัวเองไม่ได้ก็เลยต้องขอร้องให้ช่วยไงล่ะนะนะ
อ้อนเหลือเกิน อ๋อก็ได้เอากล้องมา
ขอบคุณค่ะ
นี่กล้องอะไร
พลลอยไงล่ะ ดีนะ ถ่ายเสร็จก็ได้เห็นรูปเดี๋ยวนั้นเลย
อ๋อเหรอ อืม
ขอบใจนะ ขอฉันถ่ายรูปของคุณได้ไหมคะฮะ
ไม่ได้หรอก
ขอร้องแล้วค่ะรูปเดียวเองนะนะขอร้องนะคะ
อ้อนอีกแล้วอ๋อ อ๋อก็ได้ เร็วหน่อยนะ เวลามีน้อย อืม
ยิ้มหน่อยสิคะ
อืม
น่าอย่าทำหน้าอย่างนั้นเลยค่ะเหมือนยักษ์เลยรู้ไหมล่ะ
ยิ้มแอะ โอ้โห โอ้ โอ้อะไรกันเนี่ย
<laughs> บอกความลับของจัมโบ้เอกับจัมโบ้นายซะดีๆ
ฉันไม่รู้
อย่ามาโกหกหน่อยเลย ถ้ายาเริ่มออกฤทธิ์เมื่อไหร่เจ้าก็เริ่มหมดแรง เจ้าไม่มีวันหนีไปไหนได้หรอก พูดออกมานะพูดออกมาพูดมาซะดีๆ
เรื่องแค่นี้ ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ
ไง
เฮ้ย คาซึยะเด็กที่นายจับตัวไปอยู่ไหน
<laughs>
อ๋อฮะหน่อยเนี่ยไปพามาสิเร็วเข้า อะไรอะ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเจ็บตา อ๋อ
จงบอกความลับของจัมโบ้เอและจัมโบ้นายซะดีๆ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เป็นยังไงความเจ็บปวดของเข็มต้องคำสาป ต่อไปก็หัวใจของเจ้า <laughs>
อ๋อ อะไรนะ นาโอกิถูกพวกโกสจับ นาโอกิ ติดเครื่องติดตามไปด้วยนี่นะ ก็ลองเปิดเครื่องรับสัญญาณดูสิ นาโอกิ นาโอกินะมีเครื่องที่เหมือนกันนี้ติดอยู่ที่ตัว ถ้ากดปุ่มแล้วก็เครื่องนี้จะปล่อยสัญญาณ และจะรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน แบบนี้ไงครับ
นาโอกิ กดปุ่มทีเถอะนะ
เฮ้ย ฮะ
รถอยู่นี่เนี่ย เร็ว ก็อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะรีบหาเร็ว
ค่ะ
เจ้าสามารถติดต่อกับจัมโบเอและจัมโบนายด้วยนาฬิกาเรือนนี้ได้ใช่ไหมตอบมาซะดีๆตอบข้ามาเดี๋ยวนี้
เรียกเจ้ามนุษย์จัมโบ้เอ กับจัมโบ้นายมาได้แล้วก็ ฉันคงไม่อยู่ตรงนี้หรอกนะ
Yes yes
หุบปากของเจ้าแล้วไปเอาตัวเด็กมา
ครับคุณยาย เฮ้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 
ฮะ
<laughs> จงรู้ฤทธิเดชของแม่มดอย่างข้าสักบ้าง
กดสวิตช์ก่อนละ อย่าบอกให้หน่วยพิทักษ์โลกรู้ เอาละ
หัวหน้าครับ
ฮะ
รู้ที่อยู่ของนาโอกิแล้วครับ
จุดไหน
ทางเหนือสามศูนย์ห้าตะวันออกเฉียงเหนือห้าศูนย์ศูนย์ครับ
ฟังให้ดีนะทุกคน เราต้องปกป้องนาโอกิกับคาซึยะให้ดีที่สุดเลยไปได้
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่อยากให้เด็กคนนี้เหลือแต่กระดูกแล้วก็ อืม อืมอืม
ฮะ
อืมจงบอกความลับของนาฬิกาออกมา ถ้าไม่พูดออกมาแล้วก็ ไม่รับรองความปลอดภัยของเด็กคนนี้ เจ้าเข้าใจไหมล่ะ
อ๋อ
เฮ้อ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 
มาแล้ว
เฮ้ยอะไรเนาะพวกหน่วยพิทักษ์โลกเหรอรู้ที่ซ่อนเราได้ยังไงเนี่ย
ย้ายมันเข้ามาได้ล่ะ
นี่ เฮ้ย เอาละนี่ เฮ้ย โอบา ถ้ำตรงนั้นคือทางเข้า
ครับหัวหน้า อ่ะ ฮะไอ้
จิ้วจิ้วจิ้วอุ้ย
โอบา รีบระเบิดถ้ำแล้ว
ครับเดี๋ยวครับ
จิ้วจิ้ว
โอ้ย
ขวางไว้ขวางไว้เฮ้ย
ขวางเหรอนี่ขวางแล้วนี่เนี่ย
อย่าให้มันวางระเบิด ขวางไว้
เออ
เฮ้ยมันจะหย่อนเข้าไปแล้วเฮ้ย
ระเบิดระเบิด ฮึบ
เออพาไปห้องอื่นคอยดู ข้าต้องจัดการกับพวกเจ้าให้ได้
เดี๋ยว แกนี่นะ นี่นี่เฮ้ยนี่ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะนี่นะ เฮ้ย บ้าเฮ้ยนี่นี่นะนี่นี่แกตายเฮ้ยอย่าอยู่เลยนี่นี่ เฮ้ยนี่อย่าหนีนะ เป็นไงบ้าง เร็ว ออกมาเร็วออกมานาโอกิคาซึยะ
คาซึยะ ออกมา
จะไปไหนฮะ
อ้า อ้า อ้า
โอ
อ้า
ฮะ
ฮะ
อ้า อ้าอันตราย นี่
โอบะ
พี่โอบะ
โอบะ
พี่โอบะ
ฮะ
นี่ครับ นี่ คือ นาฬิกาของคุณ เก็บมันไว้ให้ดี ช่วยเก็บมันไว้ให้ดี นะ รับไปสิ รับไปมันเป็นของคุณ
โอบะ โอบะ
พี่โอบะ
ทำใจดีไว้
พี่โอบะ
โอบะ
พี่โอบะ
โอบะโอบะ
พี่โอบะ
โอบะโอบะโอบะ
โอบะ
โอบะโอบะ โอบะ เขายอมเสียสละชีวิต เพื่อช่วยพวกเรา
โอบะ
ทำได้ดีมากนะ ยังไงนะไม่ตายเปล่าแน่ โอบะนะไม่ตายเปล่าหรอก
โอบะ
โอบะ โอบะ
โอบะ
โอบะ โอบะ โอบะ
จะพวกหน่วยพิทักษ์โลกข้าจะฝังพวกเจ้าทั้งเป็นเลย
โอ้ย สัตว์ประหลาด ต้องมาเจอกันหน่อยแล้ว พี่
ซาตานโกเน่
จ๋า
เราต้องรวมพลังเอาพลังของยายรวมกับเจ้าแล้วฆ่าเจ้าจำบ่นายซะ อย่าให้มันเหลือซะ
ได้เลยจ้ะยายจ๋าแล้วหนูกับยายบาบารัสรวมพลังกันแล้วก็จะการกับมันง่ายขึ้นใช่ไหมจ๊ะ
ฉลาดเลี้ยงไม่เสียเข่าสูง
พลังรัศมีมรกต แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์ จัมโบ้นาย มา
คุณยายอย่าให้เสียชื่อคุณยายวรนาถแห่งทายาทอสูรนะ
นี่
เนี่ย
จบไปนานแล้ว
เชียร์ป่า
ซาตานโกเน่
ช่วยหนูด้วยสิคุณยาย
หลังนี่แล้ว ใช้ไม้เท้าจัดการซะเลยดีดีโอ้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 อย่าใช้มือวิเศษสิ เออ
เออเออคุณยายระวังโอ้ยจะทับหนูเลยอ่ะโอ้โห
เออ ระวังอยู่แล้ว โอ้โหนี
แหม่
คอยดูฤทธิ์ของแม่บ้างสิ
ยายเหรอ
ใช่
วาย
ไม่เข้าจัดการกับมัน
โอ้ย ยายอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวหนูอยู่ข้างหน้าเอง
ดี
นี่เด็ดเด็บเลยใช่ไหมยาย
เอ อช่วยกัน
เดี๋ยวเราข้าไปปิ้งเลยดีไหมยายแบ่งกัน
เรารวมพลังได้ดีดีดี
ไปกินกับข้าวห่อสลายไง้
โอ เยี่ยมเลย
นี่แน่
อ๋อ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  วางลงวางลงค่อยๆจงหลับให้สบายเราจะแก้แค้นให้เองโอบะไปเร็ว ไปแก้แค้น ครับ
โอบะ
ตายซะ
ตายซะ ยายกับหลานร่วมมือกัน
ใช่แล้ว
คุยโจมตี
ครับ เออยิงเลย
คุณยายมันมากวนใจอีกแล้วอ่ะ
ต้องจัดการกับมันเลยสิ
โอ้ยเดี๋ยวมันร้อนยาย
อย่าให้เหลือ
ยิงเข้าไป
เรารวมพลังกันัแล้ว
คร บอ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้โหหลานโดนแล้วโอ้ยโอ้ยคุณยาย
พลังวิเศษของเราไงล่ะ
หลานโดนแล้ว
ของยายหลาน ถ้าสู้มันไม่ได้เราเสียชื่อ
ระวังยายยายรับไปก่อนนะโอ้ย
โอ้โห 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 อยู่ไหนกัน
เงียบๆนะคุณยายเดี๋ยวหนูแทงก่อนนะ จึ๊บ
ดี
จึ๊บนี่
รู้นะ
อุ้ย
ดักมาได้แล้ว
ปัดโอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่แหละโอ้ย
มาจัดการกับมันเลย
กำลังจัดอยู่โอ้ย โอ้ย เอาคุณยายโชว์ฝีมือเลย
เออรับหน้า เนาะ
พลังแสงสวนี
แสงโซนี่เหรออ๋อ
ระวังคุณยาย ระวังเอาคุณยาย
อ๋ออ๋ออ๋อสู้แสงโซนี่ไม่ได้
โอ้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 
อ๋อ ขอตั้งหลักก่อน
คุณยายเต้นละเต้นเลยเหรอเนี่ยโอ้โห โอ้ คุณยายจ๋าคุณยาย โอ้
นี่
โอ้ยโอ้โอ้
ฮะ
โอ้ ยอดมนุษย์จัมโบ้นาย ข้าจะแก้แค้นให้กับยายของข้า เจ้าจะได้เห็นพลังของข้าขอให้ดูดิ
มาได้เลย จัมโบ้เอและจัมโบ้นาย จะเป็นคู่ต่อสู้ ให้กับพวกแกเอง โอบะ ดูสิ ยอดมนุษย์จัมโบ้นายแก้แค้นให้แล้ว
พี่โอบะร้องไห้ ร้องไห้ยังมีความสุขเลยฮะ
หน่วยพิทักษ์โลกผู้กล้าหาญได้สูญเสียสมาชิกไปอีกหนึ่งคน ตราบใดที่ความสงบสุขยังไม่มาเยือนในวันรุ่ง ยอดมนุษย์จัมโบ้นายและยอดมนุษย์จัมโบ้เอจะต้องต่อสู้กับพวกโกสต่อไป พระอาทิตย์ตกดินที่ยังคงร้อนแรงเพื่อจุดความหวังของวันพรุ่งนี้ โปรดติดตาม ยอดมนุษย์จัมโบ้เอตอนต่อไป